สวัสดีครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ตาเล็กเฟอร์ Channel นะครับ Channel ของสาระการเรียนรู้แบ่งปันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมสั่งสินค้ามาจาก อ่าเว็บดังเว็บหนึ่งนะครับ แล้วก็ถือโอกาสมารีวิวให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นการตัดสินใจก่อนที่จะทำการซื้ออุปกรณ์ นี่เลยครับ นี่คืออ่าตามที่เขียนไว้นะครับ ก็คือหัวแร้งไฟฟ้าเชื่อม อ่า มันจะเป็นหัวแร้งไฟฟ้าเชื่อมพลาสติก เขาจะมีขีดบวกด้วยว่าเชื่อมไฟฟ้า อ่าเครื่องเชื่อมไฟฟ้าบวกพลาสติกบวก เหล็กหรือวัสดุเหล็กนะฮะ ทีนี้เราจะทำการรีวิวและเปิด แกะกล่องกันดูว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไง แล้วมีอุปกรณ์อะไรแถมมาบ้างนะครับอ๋อสนนราคาค่าตัวของเจ้าหัวแร้งไฟฟ้าอันนี้ อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ บาท บวกลบนะครับ บวกลบ ใช้คำว่าบวกลบ หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้ มาแบบนี้เลยนะครับ หลักๆเลยตัวนี้จะมีคุณสมบัติก็คือ เขาน่าจะเป็น หัวแร้งเอาไว้เชื่อมพลาสติกนะครับ แต่วันนี้เราจะทำการทดสอบเชื่อมพลาสติกด้วย แล้วก็ทดสอบในส่วนของการเชื่อมตะกั่วด้วยว่าอุณหภูมิขีดความสามารถของเขาเนี่ย จะสามารถบักรี ตะกั่ว ที่เราเชื่อมเชื่อมกันอยู่เนี่ยได้หรือไม่ แล้วการเชื่อมแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค หลังจากที่แกะออกมาก็จะมีอุปกรณ์แถมมาก็คือหลักๆเลยก็คือเจ้าหัวแร้งตัวนี้นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ด้ามจับเป็นพลาสติกนะครับ โอเค หน้าแป้นก็คือจะเป็นแป้นเรียบๆอย่างนี้เลย เอาไว้น่าจะไว้นาบ งานหนังงานพลาสติก นะครับ ลักษณะองศาของเขาก็จะเป็นเท่านี้ หน้าแป้นจะเป็นทองเหลืองนะ สายไฟก็เป็นสายไฟขนาด เป็นสีดำ เดี๋ยวผมดูขนาดให้ ก็ยาวนะ ประมาณเมตรหนึ่ง S บวก S บวก S เบอร์ เบอร์สายไฟ N ขีดหนึ่งศูนย์สองสี่เก้านะครับ สิบห้า อาร์ สองคูณศูนย์จุดเจ็ดห้ามิลลิเมตร ก็ ใกล้ๆกันเป็นสายมาตรฐานทั่วไปที่ใช้กับอุปกรณ์พวกนี้ อันที่หนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ ที่มี อยู่ในเครื่อง อันที่สองก็คือปลั๊กพ่วง ปลั๊กต่อนั่นแหละ ปลั๊กเป็นอะแดปเตอร์ต่อ เป็นหัวกลมนะครับ ตัวนี้สำหรับปลั๊กในบ้านเรา เผื่อมันไม่ใช่แบบหัวแบน ก็ใส่อะแดปเตอร์ให้เป็นหัวกลมได้ โอเค อัน อันที่สอง อันที่สามก็คือจะมีพวก อ่า อันนี้จะเป็นแปรง แปรงลวด เอาไว้ทำความสะอาด อ่า หน้าแป้นของในส่วนของหัวแร้งนะครับ โอเค แล้วก็ ก็จะมีพลาสติกสำหรับเชื่อม พลาสติกสำหรับเชื่อมนะครับ ก็จะมี ลวดหรือมุ้งลวดนั่นแหละ น่าจะเอาไว้เป็นตัวตัดทำ footing นะครับ ทำ footing เอาไว้ยืด ยึดเกาะเวลายึดเกาะก็จะ ง่าย แล้วก็จะแข็งแรงขึ้น และอีกอันนึงก็คือน่ารักมากเลย น่าจะเป็นตัววางอ่าน่าจะเป็นตัววางสำหรับ เวลาใช้งาน นะครับเวลาร้อนๆนะตั้งแบบนี้ จะได้ไม่ล้มแล้วก็ความร้อนจะได้ไม่ไปโดนอ่าอุปกรณ์นะครับเดี๋ยวไหม้ โอเคหลังจากที่เราดูแล้วว่าอุปกรณ์ชิ้นงานทั้งหมดเนี่ยมีอะไรแถมมาบ้างในกล่องสำหรับราคาสองร้อย แปดสิบบาทบวกลบมีดังดังดังนี้นะฮะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบประสิทธิภาพ อ่าว่าความเสถียรของไฟความแรงของไฟเป็นยังไงบ้างแล้วก็รวมถึงจะลองทดสอบเชื่อม อ่า อุปกรณ์ที่เป็นพลาสติกที่แตกหักนะครับผมได้เตรียมไว้แล้วล่ะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวตัดภาพมาตอนที่อ่าเครื่องร้อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมกันครับอ่าตอนนี้ผมได้ทำการวอร์มเครื่องแล้วก็ลองจับเวลาหัวแร้งตัวนี้นะครับ อ่า เขาเขียนว่าสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ อ่าสองร้อยยี่สิบโวลต์ก็คือไฟ เอ ซี ของเราตัวนี้อ่าขีดจำกัดของเขาอยู่ที่อ่าแม็กของเขาอยู่ที่ประมาณห้าสิบ ห้าสิบวัตต์เนาะ เดี๋ยวเรามาลองทำการทดสอบดู จากหัวแร้งเปล่าๆที่ยังไม่ได้ทำยังยังไม่ได้เสียบปลั๊กพอเสียบปลั๊กปุ๊บเนี่ยใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งนาทีเครื่อง ถึงเริ่มร้อนนะครับบริเวณนี้เริ่มร้อนขึ้นมาประมาณหนึ่งนาทีและตัวแป้นทองเหลืองตัวเนี้ย เริ่มร้อน อ่า ผมว่าใช้เวลาประมาณเกือบ เกือบหนึ่งนาทีแต่ว่ายังไม่สามารถเชื่อมได้ ทีนี้การด้วยความที่ลองสังเกตดูว่า เวลาผมจุ่มไปกับฟลักทดสอบดูนะครับ ถ้ามันเป็นลักษณะนี้คือแบบนี้ความร้อนคงที่สามารถเชื่อมได้แล้วแต่ว่าในส่วนของอุปกรณ์เนี้ย ด้วยความที่มันต้องใช้เวลามากกว่าอุปกรณ์หัวแร้งธรรมดาแบบนี้นะครับเพราะว่า อ่า หน้าสัมผัสของเขามีความหนานะเพื่อนๆนะ ก็เลยจะมีก็เลยจะร้อนช้านะครับเพื่อนๆ อ่าร้อนช้านิดนึงก็รอรอนิดนึงนะแต่ว่าเวลาร้อนแล้วก็จะร้อนนานเนาะ อ่าใช้ในระยะ อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะเอา เอาเจ้าหน้าแป้นเนี่ย ทดสอบดู กับตะกั่วก่อนนะครับเราจะ ทดสอบบักกีกับตะกั่วก่อนเนาะ ขั้นตอนแรกคือจะละลายตะกั่วในในอันนี้ดูก่อนว่าได้ไหมยังไง นะครับ ค่อนข้างค่อนข้างดีเลยนะครับ อุณหภูมิก็ดี นะครับอุณหภูมิดีเดี๋ยวเรามาละลายตะกั่วลองดู โอ้ละลายดีเลยนะ เรื่องของการละลายนี่ถือว่าโอเคนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวจะให้ดูแบบนี้ดีกว่า การละลาย ถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคมากๆเลยแหละแต่ว่าเราอาจจะยังไม่ชินเพราะว่าด้วยความที่ด้วยความที่หน้าสัมผัสเขาใหญ่เวลาเราทำการบัดกรีใช้หัวแรงอะไรเงี้ยอาจจะต้องใช้ความเคยชินอาจต้องใช้ความชำนาญต้องทำบ่อยๆนะถึงจะ ถึงจะดีนะผมว่านะ ผมทำความสะอาดก่อน ก็ใช้แปรงเขาทำความสะอาดตัวเขาเองนะครับที่แถมมา ทีนี้ เท่าที่ทำเนี่ยสังเกตได้ว่า ละลายตะกั่วได้ดีแต่ว่า ขีดความสามารถของเขาละลายได้แต่ว่าการการการเอามาเชื่อมเนี่ย น่าจะมีผล เอาไว้ใช้เป็นการ ทดแทนได้ฉุกเฉินได้แต่ว่าคุณสมบัติจริงๆของเขาน่าจะออกแบบมาเพื่อทำงานเกี่ยวกับพลาสติกมากกว่านะครับ เพราะว่าหน้าแป้นขนาดใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบ พลาสติกดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเราจะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวผมจะเอาสีดำดีกว่า จะได้มองเห็นชัดๆนะครับ อันนี้ก็เป็นการ ทดสอบ ในเบื้องต้นนะ อืม เราใช้รูปๆอย่างนี้ก็ก็ ก็ได้เลยนะครับเพื่อนๆนะ พลาสติกนี่เป็นตัวประสานมากกว่านะ อ๋อ เหมือนตัวพลาสติกที่ที่แตกนะครับ เราลูบๆอย่างเงี้ย มันก็หายไปเลย นะเพื่อน ถือว่าโอเค แต่ว่าตัวเจ้าพลาสติกเนี่ย เวลา เวลาเอาไปนาบน่าจะเป็นการ สัมผัส ให้ให้หัวแร้งเนี่ยสัมผัสกับพลาสติกที่เป็น หัวเชื่อมพลาสติกนะ ตัวเชื่อมพลาสติก แล้วก็เอามายายาในลักษณะแบบนี้ นะ มากกว่า อืม ทีนี้เรามา ลอง option ในส่วนของ อันนี้กัน จะเป็นยังไง ผมจะตัดเป็นแผลเล็กๆนะ ทดสอบดู เข้ากับแผล ลองดูว่าเขาจะ เอาแผลนี้แล้วกันนะเพื่อนๆนะ แต่ผมจะข่มไปอย่างนี้เลย ดูซิว่าจะมีการละลายลงไปไหม ด้วยความที่พลาสติกที่ผมเอามาทำเนี่ย อ่า บาง และความชำนาญเรายังไม่ไม่ได้นะครับ อ๋อ กดเวลากดไอตัวพลาสติกตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ย ผมเข้าใจแล้ว หลักการก็คือเอาตัวพลาสติกเนี่ย ดันเข้าไปข้างในก่อน แล้วเราค่อยเอา วัสดุเราเนี่ย เข้ามาเสริมข้างบน น่าจะใช่นะครับ น่าจะเป็นการเชื่อมแบบนี้ มันจะแตกต่างกับการเชื่อมอย่างอื่น นะ นี่ ของแบบนี้ก็คงต้องทำบ่อยๆนะเพื่อนๆนะ อันนี้มารีวิว ประสิทธิภาพเขา เป็นยังไงบ้าง อันนี้เหมาะเลยกับการเชื่อมพลาสติกหนาๆนะ เดี๋ยวเราจะลองเชื่อมอีกอันหนึ่งดู เดี๋ยวเรามาลองกับ โคมเนี่ยฮะ เป็นโคมไฟของไฟ ส่องกบนะ เดี๋ยวผมจะทดสอบ ด้วยความที่ไอ้ตัวนี้เป็นพลาสติกหนาด้วย เดี๋ยวเราทดสอบกันว่าเป็นยังไงบ้าง อืม เปิดแผลได้ดีนะครับ ก็ละลายพลาสติกหนาได้สบายๆเลย ผมจะลองนาบเข้าไปเลย ไหนลองดูว่า ถ้าพลาสติกหนากับพลาสติกบางเนี่ย ความแตกต่างจะเป็นยังไงบ้าง สังเกตเลยนะเพื่อนๆดูนะครับ เจ้ามุ้งลวดที่เรากดเข้าไปนะครับ โดยใช้ความร้อนกดเข้าไปเนี่ยตอนนี้ บริเวณด้าน ขอบขอบของเขาเนี่ย เข้าไปอยู่ข้างในแล้วนะ เป็นเนื้อชิ้นเดียวกันแล้วนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็น ในส่วนของ พุตติ้งที่ดีนะครับ เป็นแรงเกาะนะครับ ก็เปรียบเสมือนกับว่าเป็น เรียกอะไรไวเมดนะ ตอนเราเทพื้นนะ อารมณ์นั้นเลย เมื่อฐานรากได้แล้วเนี่ย ความแข็งแรงก็น่าจะเสริมความแข็งแรงจากพลาสติกที่เขาแถมมานะเพื่อนนะ จริงๆพลาสติกหลายๆตัวก็เอาน่าจะเอามาทดแทนกันได้ เดี๋ยวผมจะลองทำการเชื่อมเต็มให้เพื่อนดูเลยว่าเป็นไปได้ไหม แต่เมื่อกี้ลองทดสอบกับไอ้พลาสติกสีขาวตะกี้นะครับ ลองทำแล้วเนี่ย ข้อสังเกตก็คือว่า ถ้าเป็นพลาสติกที่บางๆเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังให้มากๆ เพราะว่าอาจจะทะลุได้นะ ด้วยความที่อุณหภูมิสูง นะ เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ ของแบบนี้ก็คือแล้วแต่ความสะดวกเลย คือในการเชื่อมหลายๆอย่างก็ผมว่ามองว่าน่าน่าจะมีอุปกรณ์หลายๆอย่างนะ แต่วันนี้เรามารีวิวให้ดู ในส่วนอุปกรณ์ชนิดนี้ ใช้วิธีการค่อยๆเติมเข้าไป โอ้ผมว่าพี่ๆช่างเนี่ยน่าจะถูกใจกับอุปกรณ์นี้เลยนะครับ ในการเชื่อมพลาสติกแบบนี้ ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ อ่าคุณแม่บ้านก็สามารถทำได้นะ ที่สำคัญราคาเขาไม่แพงด้วยครับ ราคาไม่แพงแถมยัง แต่ว่าก็ทำในที่โล่งนะครับเพื่อนๆพลาสติกเป็น เวลาละลายโดนความร้อนอย่างเงี้ยเขาค่อนข้างมีกลิ่นอยู่โอเค เดี๋ยวตัดภาพมาตอนเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ หลังจากทำการเชื่อมสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เทคนิคหนึ่งที่ผมค้นพบก็คือว่าเวลาวางองศาของเจ้าหัวแร้งตัวนี้นะครับเพื่อนๆให้เราวางองศาอยู่ลักษณะ สี่สิบห้า องศาแบบนี้นะครับ เอาใช้ปลายเนี่ยกดแค่นั้นเอง ใช้ปลายในส่วนของภาคสัมผัสเนี่ย เวลาละลายเนี่ยละลายอุปกรณ์ละลายพลาสติกนะครับเพื่อนๆกดในลักษณะเนี้ยละลาย ละลายอ่าอ่าแท่งเชื่อมเนี่ยแท่งเชื่อมพลาสติกเนี่ยไปก่อน ให้กดไปในชิ้นงานอย่างนี้ไปก่อน แล้วก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะละลายไปก่อนแล้วปาดละลายไปละลายไปแล้วก็ปาดไปเรื่อยๆให้เต็มหน้าสัมผัสที่เราต้องการนะนะทีนี้ในส่วนของแป้นใหญ่เนี่ยผมทดสอบดูแล้วว่าเขาทำงานยังไงเข้าใจเลยว่ามันเป็นงานเก็บมากกว่าตัวนี้เอาไว้สำหรับปาดอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาอันนี้ให้เต็มก่อนจะทำให้เพื่อนดูนะครับ เราจะทำเฉพาะด้านฝั่งฝั่งนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวผมเติมนิดนึง แล้วผมทดสอบเอา เอาน้ำยาฟักนะ น้ำยาประสานที่เราบักกรีตะกั่วนะ ใส่เข้าไปด้วยประสิทธิภาพดีเลยนะครับเพื่อนๆ ใช้ร่วมกันได้นะครับ เขาจะไม่ติดกับหน้าหน้า หน้าสัมผัสเนี่ย แล้วปรากฏว่างานผิวผิวของงานเรียบเนียนขึ้นด้วย มีการเรียบเนียนขึ้นมา สวยงามขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นทดสอบดูแต่ว่าก็ใช้ได้ผลดีเลยสำหรับ ส่วนการละลายพลาสติกเนี่ยพลาสติกตัวที่มาที่เราทำการละลายตัวนี้ก็ค่อนข้างหนา และก็ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งพอเริ่มใช้ก็เริ่มทำทำความรู้จักเขามากขึ้นแล้วก็เข้าใจฮะว่าหน้าที่เขาทำยังไง ทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนของมืออาชีพเขาจะทำยังไงก็ต้องว่ากันอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ในส่วนนี้เราเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าและก็รีวิวการใช้งานจริงว่าเป็นยังไงนะโอเค ตรงนี้ผมยังจะไม่เชื่อมเต็มอ่ะตะกี้เนี่ยเรากดเราได้สี่สิบองศาที่เวลากดละลายนะครับ ทีนี้เวลาไอ้แป้นเต็มเนี่ยด้านหน้าเต็มของเขาที่เป็นทองเหลืองเนี่ยไว้ใช้ทำอะไร นี่เลยครับไว้ลูบไว้ลูบหน้าที่เวลาเราใส่พลาสติกเข้าไป เขายังไม่เรียบร้อยนะ เป็นการเก็บผิวงานให้เรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วในส่วนอื่นจะเก็บงานยังไงก็อีกทีหนึ่ง แต่ในส่วนของการเชื่อมเบื้องต้นก็คือในเรื่องของความแข็งแรง อ่า ฝั่งนี้ผมยังไม่ได้เชื่อมนั้นเพื่อนนะ ในเรื่องของความแข็งแรงผมว่าแข็งแรงเลย ข้อระมัดระวังก็คือเรื่องของอ่ากลิ่นแล้วก็สารเคมีที่ทำการละลายนะครับ ก็ใส่ปิดจมูกแต่ผมเปิดพัดลมอัดออกมา การเชื่อมถือว่าดี แต่ว่าผมก็ต้องฝึกในส่วนของความสวยงามอีก แต่ว่าในเรื่องของความสวยสวยงามเนี่ยยังไม่มี แต่ความแข็งแรงเนี่ยสุดๆเลยครับ กระแทกได้เลย ถือว่าเจ้าหัวแร้งตัวนี้ในราคา สองร้อยแปดสิบบวกลบนิดๆนะครับ รวมค่าส่งเนี่ยถือว่าประสิทธิภาพดีเลยทีเดียวสำหรับงาน ดี ไอ วาย ซ่อมบำรุงพลาสติกนะครับ หรือจะเอาไปบัดกรีในส่วนของ อ่าตะกัว นะครับ ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องใช้ความชำนาญใช้ปลายสะกิดเอาอย่างนี้นะครับ ในส่วนของความร้อน พวกอุณหภูมิอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ อุณหภูมิคงที่ร้อนสม่ำเสมอดี แล้วก็ที่สำคัญ เป็นวัสดุที่อ่าตามปกติเนี่ยมันจะมีการละลายตามนี้แหละ เพราะความร้อนมันก็วิ่งมาอยู่บริเวณนี้เหมือนกันนะครับ พลาสติกตัวนี้ไม่ไม่ทำการละลายนะเพื่อนนะ บางตัวนี่คือละลายเลยนะ อันนี้คือข้อดีของพลาสติกแข็งตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ฝึกเชื่อมดีๆแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวในส่วนของการภาคของการเชื่อมอุปกรณ์จริงๆเลยอีกครั้งหนึ่ง ในวันนี้ถือว่าเป็นการนำเสนอเพื่อประกอบในการซื้ออุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ ในเว็บ ดังมีมากมายเลย เพื่อนๆลองไปหาดู ในส่วนของการรีวิวเจ้า ผมเรียกว่าเครื่องเชื่อมไฟฟ้าแล้วกัน หรือจะเป็นหัวแร้งไฟฟ้าก็ได้นะครับ ตัวนี้ ขอจบการป้ายยาไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ก็สำหรับเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาชมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วย เผื่อจะมีสาระดีๆมานำเสนอเพื่อนๆอีกนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ โอเค ตัวนี้ถ้าจะเชื่อมพลาสติกเชิญ